น้ำมันหมด จะทำยังไงดี ปลาก็ตาย ข้าวก็ตาย น้ำกินก็ไม่มี พวกเราจะทำยังไงกันดี
ปัจจุบันหมู่บ้านลิ่มทองใช้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแก้ปัญหาน้ำแล้ง บริหารจัดการน้ำของชุมชน ทำให้มีน้ำใช้ตลอดปี มีงานทำ มีความเป็นอยู่ดี และมีรายได้เพิ่มขึ้น จึงเป็นตัวอย่างหมู่บ้านต้นแบบที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง หมู่บ้านแม่ข่ายนักคิด วิทยาศาสตร์ชุมชน คนไทยทำได้ค่ะ เรามีคำตอบโทร หนึ่งสามหนึ่งสาม ค่ะ